แบบรูปวงกลมซ้อนกันสามชั้นแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะอันนี้เป็นการหาค่าตัวอะไรครับตัว A นะฮะตัว A นะตัวนี้นะเป้าหมายอยู่นี่ฮะเราต้องหาความสัมพันธ์ของแบบรูปให้ได้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการบวกลบคูณหารแต่ละอันนี้นะครับแต่ละอันนี้เอ่อเราต้องหาตัวอย่างให้ได้ว่าเฮ้ยหนึ่งเป็นสองเป็นสามบ่อันนี้สองห้าสิบสองอันนี้สามแปดยี่สิบเจ็ดอันนี้ A สิบสี่สิบสี่เอ๊ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไรนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกบางคนคิดไม่ออกนะฮะอ่ะมาดูครับวิธีการนะครับเอ่อก็คือตัวอย่างเช่นเอาสามเนี่ยมาหารครับเอาสามมาหารหนึ่งมันได้สามใช่ไหมฮะมันได้สามนะครับสามหารหนึ่งได้สามแล้วก็มาลบกับใครลบกับหนึ่งนั่นแน่ได้สองหารเสร็จปั๊บแล้วก็มาลบกับหนึ่งแล้วก็จะได้สองนั่นเองนะครับจริงหรือเปล่านะฮะอ่ะต่อมาตัวนี้เอาสิบสอง สิบสองมาหารกับใครหารกับสองมันได้หกนี่แล้วลบกับใครลบกับหนึ่งตอบห้าเฮ้ยจริงจริงจริงนะอีกทีนี้อีกทีนี้ไม่มั่นใจยี่สิบเจ็ดเอาไปหารกับอะไรครับหารกับสามได้เก้า เก้ามาลบอะไรครับลบอีกหนึ่งก็ตอบแปดชัดเจนละชัดเจนนะฮะเต็มเต็มนะฮะอ่ามาแสดงว่าสี่สี่เนี่ยต้องหารใครครับเอาสี่สี่มาหารครับหารกับ A แล้วก็มาลบกับใครครับลบกับเลขหนึ่งแล้วเท่ากับอะไรครับเท่ากับสิบจริงไหมอืมการหารหารก่อนนะครับหารก่อนเอาสี่สี่ตั้งหารด้วย A ก็เป็นส่วน A แล้วกันแล้วลบหนึ่งจากเท่ากับสิบเอ่อลบหนึ่งจากลบย้ายไปบวกก็กลายเป็นสิบเอ็ดนี่จากนั้นเราก็ใช้วิธีการตัดข้ามจังหวัดหรือการหารซ้ายขวานั่นเองนะครับเอาสิบเอ็ดหารตลอดสิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดอะไรสิบเอ็ด สี่ตัดข้ามจังหวัดไปเหลือหนึ่งอันนี้เหลือสี่ส่วน A ไปนะครับ A คูณควายมา A คูณหนึ่งได้ A นะอีกนั้น A เลยตอบอะไรครับตอบเลขสี่ยังยังไม่จบนะฮะเอามาแทนค่านี่โอ้โหข้อสอบโอลิมปิกของเด็กน้อยนะฮะ <laughs> เอาเอา A มาเอา A เป็นเลขสี่นะฮะบวกกับสี่ส่วนด้วยสองยังไม่เสร็จเอาสี่มาหารสี่ทีอันนี้ได้สี่ สี่หารสองได้สอง สี่หารสี่ได้หนึ่งบวกกันตอบอะไรครับเจ็ดนั่นเองโอเค